สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด สัญญาณแผ่ว สสแห่เดินทางกลับบ้านไปร่วมงานกฐิน อีกทั้งช่วงปลายสมัยประชุมแล้ว ต้องลงพื้นที่เตรียมพร้อมสู้ศึกเลือกตั้ง ทำให้การประชุมสภาผู้แทนราษฎรเมื่อ 4 พฤศจิกายน 2565 องค์ประชุมไม่ครบ การประชุมล่มอีก หลังเปิดสมัยประชุมได้แค่ 3 วัน โดยในวันดังกล่าว หลังวาระการรับทราบผลการพิจารณาศึกษา เรื่องญัตติเพื่อพิจารณาศึกษา สอบหาข้อเท็จจริง กรณีการปิดอ่าวมาหยา จังหวัดกระบี่ ก่อนลงมติมีการตรวจสอบองค์ประชุม แต่ในห้องประชุมสมาชิกบางตา มีการสอบถามว่า ถ้าไม่มีการลงมติวาระนี้จะค้างอยู่หรือไม่ นายสุชาติตันเจริญ ผู้ทำหน้าที่ประธานชี้แจงว่ายังอยู่มาลงมติต่อได้ เมื่อรอสมาชิกไปอีกระยะหนึ่ง นายสุชาติกล่าวขึ้นมาว่า ให้สมาชิกที่อยู่ต่างจังหวัดรีบจองตั๋วกลับเถอะครับ นายวีรกรคำประกอบสสนครสวรรค์พรรคพลังประชารัฐกล่าวว่า ต้องขออภัยพี่น้องทางบ้านด้วย ช่วงนี้สมาชิกติดภารกิจงานบุญงานกฐินทำให้มาประชุมกันน้อย ด้านนายครูมานิต สังพุ่ม สสสุรินทร์พรรคเพื่อไทย หารือว่าไม่ควรนัดประชุมวันศุกร์ปลายสมัยแล้ว นายกทำท่าเหมือนจะยุบไม่ยุบสภา ผู้แทนรู้ว่าปลายสมัยแล้ว ปัญหาจะเกิดทุกคนอยากลงพื้นที่ ตอนนี้สังเกตดูคุณภาพการประชุมสภาวันศุกร์ไม่มีคุณภาพเพราะสสต้องขึ้นเครื่องบินกลับ และวันที่ 24 ธันวาคมจะเอาอย่างไร ยุบหรือไม่ยุบ นายกก็ไม่ตอบ รอเอเปกก็ไม่ใช่ ทุกคนรักตัวกลัวตาย สอบตกกันทั้งหมด ผมว่ายกเลิกเถอะการประชุมสภาวันศุกร์ ผลการตรวจสอบ มีผู้มาประชุมเพียงแค่ 183 คน ยังห่างไกลจาก 238 อันเป็นกึ่งหนึ่งของสภา และเป็นองค์ประชุม มีกระแสข่าวลือมาว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีจะยุบสภาก่อนปีใหม่ 2566 แต่ข่าวอีกกระแสยืนยันในทางตรงกันข้าม จึงเป็นหน้าที่ของสภาจะต้องบริหารจัดการแก้ไขปัญหาตารางการประชุมที่ทับซ้อน กับการกลับบ้าน เฝ้าพื้นที่เลือกตั้งมิฉะนั้นจะเกิดภาพจำว่าสภาพึ่งไม่ได้ ห่วงคะแนนเสียงตัวเองมากกว่าการทำหน้าที่ ซึ่งไม่เป็นผลดีกับระบบการเมืองของประเทศไทย ความคืบหน้าล่าสุด เดือดอีก ประชาธิปัตย์จวกภูมิใจไทย ไม่เคารพความเห็นต่างปมกัญชา ฉะ กล่าวหา ไม่มีมารยาท นายชินวรบุญเกียรติ สสนครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ ในฐานะรองประธานวิปรัฐบาล กล่าวถึงกรณีที่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรล่ม เมื่อ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมาว่า ในวันที่ 7 พฤศจิกายนจะมีการประชุมวิปรัฐบาลที่ทำเนียบรัฐบาล คงจะมีการหยิบยกเรื่องของการประชุมล่มมาพิจารณาหารือกันในพรรคร่วมรัฐบาลก่อน หลังจากนั้นจะต้องหารือกับวิปฝ่ายค้านด้วย เพราะเป็นเรื่องของฝ่ายนิติบัญญัติที่จะต้องมีความรับผิดชอบร่วมกันทั้งสองฝ่าย การประชุมวันศุกร์เป็นการประชุมวาระพิเศษเพื่อพิจารณารายงานของคณะกรรมาธิการที่พิจารณาเสร็จแล้ว ซึ่งยังค้างอยู่มาก หากผ่านความเห็นชอบของสภาก็จะเกิดประโยชน์ และจะส่งเป็นข้อสังเกตให้กับรัฐบาล เพื่อจะให้ดำเนินการต่อไป แต่ถ้าค้างอยู่ในสภาก็ไม่มีประโยชน์ จึงอยากจะเร่งรัดในส่วนนี้ และในช่วงแรกทุกฝ่ายก็เห็นด้วยกันกับนายชวนหลีกภัย ประธานสภาว่าควรจะมีการประชุมพิเศษในวันศุกร์เพื่อพิจารณาเรื่องนี้โดยเฉพาะ นายชินวรกล่าวด้วยว่า โดยปกติแล้วการประชุมสามารถใช้มาตรา 88 ได้ คือหากที่ประชุมเห็นว่าสามารถให้ความเห็นชอบโดยไม่ต้องลงมติ แต่หากมีการลงมติก็จะต้องเกิดสภาพเหมือนวันที่ 4 พฤศจิกายน เพราะวันศุกร์น่ะในช่วงบ่ายสสจะจองตั๋วเครื่องบินกลับบ้าน และลงพื้นที่โดยเฉพาะในสมัยสุดท้าย และโดยเฉพาะสัปดาห์ที่เป็นช่วงทอดกฐินลอยกระทงด้วย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ นายชินวรกล่าวต่อด้วยว่า แต่เราต้องมาหารือร่วมกันว่า ถ้าทุกฝ่ายเห็นด้วยและคิดว่าเป็นประโยชน์กับประชาชน เราก็จะต้องเสนอเรื่องนี้ต่อนายชวน เพื่อที่จะจัดประชุมวาระพิเศษต่อไป แต่ก็ต้องฟังความคิดเห็นทั้งสองฝ่ายให้มีแนวทางที่ชัดเจนก่อน เมื่อถามว่าร่างพรบกัญชากัญชงจะเข้าสู่วาระการพิจารณาเมื่อไหร่ นายชินวรกล่าวว่าขณะนี้ยังมีร่างพรบการเข้าชื่อเสนอข้อยติท้องถิ่นค้างการพิจารณาอยู่จากนั้นจะตามด้วยร่างพรบขนส่งทางรางและพรบกัญชาตามระเบียบวาระขอย้ำอีกครั้งว่าเราต้องเคารพเอกสิทธิ์ของสสเพราะตามรัฐธรรมนูญสสมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นและแปรยติได้ว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย โดยไม่อยู่ในอานัตของใครฉะนั้นการที่จะไปกล่าวหาใครว่าไม่มีมารยาทนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนายชินวรกล่าวต่ออีกว่านี่เป็นเรื่องของกระบวนการนิติบัญญัติที่ทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันตรวจสอบเพื่อให้กฎหมายออกมาดีที่สุดมีกรณีตัวอย่างที่เห็นได้ชัดอยู่แล้วคือร่างพรบกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ.ซึ่งเป็นร่างของคณะรัฐมนตรีที่กมธ.ได้พยายามแปรยติ ให้เหลือดอกเบี้ยน้อยที่สุดปรับโครงสร้างหนี้แต่พรรคภูมิใจไทยไม่เห็นด้วยอยากให้เป็นไปตามนโยบายของพรรคของตัวเองคือไม่มีดอกเบี้ยซึ่งเป็นเรื่องที่เห็นไม่ตรงกันเราก็ต้องใช้เสียงข้างมากโดยตอนนั้นเสียงข้างมากและพรรคภูมิใจไทยก็ชนะไปความคืบหน้าวีรกรแย้มบิ๊กตู่ยุบสภาแน่มีนาคม 66 เป็นเทคนิคกฎหมายแก้เผ็ดสสย้ายพรรคไม่ทัน นายวีรกรคำประกอบสสนครสวรรค์พรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงการคาดการณ์ของสส จะทยอยออกตั้งแต่ 24 ธันวาคมเป็นต้นไปเพื่อให้ทันเงื่อนไขเป็นสมาชิกพรรคการเมือง 90 วันในกรณีรัฐบาลอยู่ครบวาระ 4 ปีนั้นคิดกันไปเองถึงอย่างไรพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรียุบสภาแน่คาดว่าจะเป็นช่วงวันที่ 10 มีนาคม 2566 หรือบวกลบ 10 วัน คือประมาณปลายกุมภาพันธ์ถึงวันที่ 20 มีนาคม 2566 เป็นเทคนิคทางกฎหมายไม่มีรัฐบาลไหนอยู่ครบ 4 ปีเต็มแต่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ตื่นตูมไปประกาศกฎ 180 วันควบคุมการหาเสียงของนักการเมืองตั้งสมมติฐาน รัฐบาลจะอยู่ครบวาระ 4 ปีเต็มที่ผ่านมาไม่มีรัฐบาลใดอยู่ครบ 4 ปีเต็มทั้งนี้ถ้าไม่มีเหตุสุดวิสัยเกิดขึ้นส่วนใหญ่ยุบสภาก่อนครบวาระ 1-3 สัปดาห์เพื่อให้มีเงื่อนเวลาสังกัดสมาชิกพรรค 30 วัน อย่าไปกลัวว่าจะมีสสลาออกก่อน รัฐบาลต้องการเป็นรัฐบาลทุกวินาทีสสก็อยากเป็นสสทุกวินาทีเช่นกันแต่ตามเทคนิคจะยุบก่อนครบวาระเล็กน้อยพลเอกประยุทธ์ไม่อยู่ครบ4 ปีเต็มเพื่อแก้เผ็ดสสไม่ให้ย้ายพรรคได้ทันเพราะท่านน่ะไม่เล่นการเมืองไม่มีการเมืองในสมอง นายวีรกรกล่าวส่วนพรรคพลังประชารัฐจะชูพลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อหรือไม่นั้นนายวีรกรกล่าวว่ายังไม่มีความคืบหน้าแต่พลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นพี่น้องกันเกรงใจกันมาก การจะไปพูดทำร้ายจิตใจอีกคนคงไม่มีแต่ทั้งสองคนควรจะตกลงกันว่าใครจะเป็นนายกในนามของพรรคพลังประชารัฐในการเลือกตั้งสมัยหน้าถึงอย่างไรก็ต้องคุยกัน ความคืบหน้าล่าสุดวีรกรแจงเหตุสภาล่มกลางปฏิทินคาดบิ๊กตู่ยุบสภาแก้เผ็ดสสย้ายพรรคไม่ทัน นายวีรกรคำประกอบสสจังหวัดนครสวรรค์พรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงเหตุการณ์สภาล่มเมื่อ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมาระหว่างการลงมติรายงานการศึกษาการปิดอ่าวมาหยาจังหวัดกระบี่ว่าปกติญัตติที่เป็นรายงานการศึกษาของคณะกรรมาธิการจะไม่ค่อยมีการลงมติจะใช้ข้อบังคับการประชุมข้อ 88 สภาผู้แทนราษฎรขอยกเว้นไม่ต้องลงมติหากไม่มีเสียงคัดค้าน แต่กรณีญัตติปิดอ่าวมาหยานั้น นายพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพาน สสเชียงราย พรรคเพื่อไทยไม่เห็นด้วย ขอให้ลงมติจึงต้องนับองค์ประชุมเพื่อลงมติทำให้สภาล่ม สสอยู่ไม่ครบ เนื่องจากเป็นสัปดาห์สุดท้ายที่จะมีการทอดกฐิน สสหลายคนรีบลงพื้นที่ไปร่วมงานในจังหวัดของตัวเอง จะไม่ขยันได้อย่างไร เพราะใกล้ครบวาระรัฐบาล ต้องขยันลงพื้นที่เป็นพิเศษ ใกล้เลือกตั้งแล้ว การประชุมวันศุกร์ถ้าเป็นญัตติไม่น่าสนใจของทุกฝ่าย สสจะไปลงพื้นที่ดีกว่า นายวีรกรกล่าว นายวีรกรเนี่ยกล่าวอีกว่า ส่วนการคาดการณ์ สสจะทยอยลาออกตั้งแต่วันที่ 24 ธันวาคมเป็นต้นไป เพื่อให้ทันเงื่อนไขเป็นสมาชิกพรรคการเมือง 90 วัน กรณีรัฐบาลอยู่ครบวาระ 4 ปีนั้น คิดกันไปเอง ถึงอย่างไรพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ยุบสภาแน่ คาดว่าจะเป็นช่วงวันที่ 10 มีนาคม 2566 หรือบวกลบ 10 วัน คือประมาณปลายกุมภาพันธ์ถึงวันที่ 20 มีนาคม 2566 เป็นเทคนิคทางกฎหมาย ไม่มีรัฐบาลใดอยู่ครบ 4 ปีเต็ม แต่คณะกรรมการการเลือกตั้ง ตื่นตูมประกาศกฎ 180 วัน ควบคุมการหาเสียงนักการเมือง ตั้งสมมติฐานรัฐบาลจะอยู่ครบวาระ 4 ปีเต็ม ซึ่งที่ผ่านมาไม่มีรัฐบาลใดอยู่ครบ 4 ปีเต็ม ถ้าไม่มีเหตุสุดวิสัยเกิดขึ้นส่วนใดยุบสภาก่อนครบวาระ 1-3 สัปดาห์ เพื่อให้มีเงื่อนเวลาสังกัดพรรค 30 วัน อย่าไปกลัวว่าจะมีสสลาออกก่อน รัฐบาลต้องการเป็นรัฐบาลทุกวินาที สส ก็อยากเป็นสสทุกวินาทีเช่นกัน แต่ตามเทคนิคจะยุบก่อนครบวาระเล็กน้อย พลเอกประยุทธ์ไม่อยู่ครบ 4 ปีเต็ม เพื่อแก้เผ็ดสสไม่ให้ย้ายพรรคได้ทัน เพราะท่านน่ะไม่เล่นการเมือง ไม่มีการเมืองในสมอง ส่วนพลังประชารัฐจะชูพลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อไปหรือไม่นั้น ยังไม่มีความคืบหน้า แต่พลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเป็นพี่น้องกัน เกรงใจกันมาก การจะไปพูดทำร้ายจิตใจอีกคนคงไม่มี แต่ทั้งสองคนควรจะไปตกลงกันว่าใครจะเป็นนายกในนามของพรรคพลังประชารัฐในการเลือกตั้งสมัยหน้า ถึงอย่างไรก็ต้องคุยกัน นายวีรกรกล่าว